สภาพอากาศวันนี้ลมแรงครับ ลมแรงเหมือนฝนจะตก ตกจริงๆ ด้วยครับ เสียงป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะมาแล้ว ฝนตกมาแล้วครับผม นั่น ไชโย ฝนตกแล้วครับ ฝนตกนับเม็ดได้นะครับ ตอนนี้บ้านกลางทุ่งเราก็กำลังฉาบนะครับ ฉาบอยู่ ฉาบภายในเสร็จแล้วนะครับผม เหลืออีกห้องหนึ่งมั้ง เหลืออีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องนี้เสร็จแล้ว ห้องโถงเสร็จแล้วนะครับ อีกห้องหนึ่งเป็นไง อีกห้องหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำก็เสร็จเรียบร้อย ฝนตกครับ วันนี้ฝนตก นับเม็ดได้ครับ ปอแปะปอแปะ ประมาณ 120 เม็ดแล้วมั้ง นะครับ มาดูห้องนี้ครับ ห้องชั้นลอย ต้องใช้ไฟในการทำงานนะครับ ต้องใช้ไฟในการทำงานเพราะมันมืด ช่างใหญ่กำลังฉาบ กำลังปั่นนะครับ ปั๊บ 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 นะครับผม เสียงฝนมานะครับ ฝนตกไม่แรงหรอกนะครับ ฝนตกไม่แรง ดูนี่ เนี่ย ดูดินยังไม่เปียกเลย ยังปอแปะปอแปะอยู่นะครับ ว่าแล้วลมเย็นสบายเนาะ เหมือนจะแรงแต่ไม่แรงครับ ท้องทุ่งนาวันนี้ ดู สวยงามครับ ก็เหมือนจะแรงนะ แต่ไม่แรง เหมือนจะแรงแต่ไม่แรงครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณสำหรับบ้านกลางทุ่งนะครับ วันนี้นะครับผม อยู่ท่ามกลางสายฝน ตกเบาๆ เบาๆ